ฮอดภูทอกแล้วฮอดภูทอกแล้ว
เอา
ฮอดภูทอกแล้ว มาเที่ยวภูทอกมื้อนี้
ไป
เบิ่งแน่พุ่น เดี๋ยวจะมาสิพาเขาชมเบิ่งข้างในว่าเป็นแนวใด น่าสนใจหม่องใด เดี๋ยวใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน
สวัสดีครับช่วงนี้กำลังสิขึ้นวัดภูทอกเด้อครับพี่น้อง
โอ้โหกูก็มักก่อนนะ ให้กูให้ปลาให้ว่าโอ้ย
ช่วงนี้กำลังเดินทางขึ้นวัดภูทอกครับ จะขึ้นได้กี่ชั้นไม่รู้
ไปทางดีนะไปทางนึง
เป็นนักขึ้นชั้นหนึ่งเนี่ยมาเป็นสลาบ
ชั้นหนึ่งอ่ะ
นักสลาบขึ้นไปพูด อันนี้มันเป็นหนักแล้ว
มันลอยดิ
โอ้ยไปซาสะฮอนมากตาย
เขาจะ
แต่เขาย่างบ่เหาะเอา
คือศาสตร์เลยนะ
ขาหมูอยู่ลุ่มนี่
ฮอดค่อยขึ้นไปนี่แหละ
มาบ่ฮอดบ่ขับเลย ไอ้มาตุกอนนี่บ่ฮอดเนาะ เรือสั้นหนึ่งมาตุกอน
ช่างก็เมื่อยแล้วหอบ
เจ็ดสั้นครับวัดภูทอก
โอ้เขาเห็นประตูข้างนอก
อะไรแล้วบึง
นี่ก็หมักหัวคนเลย
ลงบ่ขึ้นไป
นะ
บ่ลงบ่ขึ้นไป
โอ้ลงเลย
มันมีทางห้องเดียวเลยนะ
ลงนอกให้ลงเลย
โอ้ใหม่ไทยเขาคือผักกันเดียวกับที่วัดอุตสาหได้พูด อันเดียวกันนี่เนาะ
ลามเนี่ย
อันนี้ได้แบบนี้ได้พูด
บ่
ทำไม่ได้วันนะ
เป็นอยู่
เอาครับ เริ่มแล้วครับพี่น้อง
เอาขั้นแรกเลยเลย
ชั้นที่หนึ่งครับชั้นที่หนึ่ง เริ่มแล้ว
เจ้าก็เอาลวดถึงมาปูนโปะโปะโปะเอาซื้อได้ไหน สวัสดีครับ
ไปไหน
ไปคืนเดี๋ยวบอกกันเนาะ
ให้เวลา2 ชั่วโมงเลยนี่
เดี๋ยวบอกกันเนาะบ้านนี้ไม่เดี๋ยวจน
มันไปลงไม่
ไป
สะอันสิคืนผู้รอกวันนี้
จะพูดได้เลย
ขึ้น
รอดบอกกันนะ
ฮอด
อันนี้ผู้ถก จะพูดได้แล้วบ่จัก
คันแรกวันนี้
แม่นคันแรกแล้วนี่
สวัสดีครับ วันนี้ นักท่องเที่ยว สิมาชมภูทอก มาเบิ่งความสวยงามภูทอกข้างบนพี่น้อง มันสินาเบิ่งนาส้มซ้ำใดไป เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่ง
ตอนไปจากมาพี่เนาะ
ตอนมาจังไล่ถ่ายรูปลงมานะ ไปเมืองภูทอกครับ
สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดไหนเหรอ
จังหวัด บึงกาฬ
บึงกาฬบ่นี่
จังหวัดบึงกาฬอำเภอศรีวิไล วัดภูทอก วัดเจติยาคีรี
โอ้ยสูงเติบเนาะ เฮ้ยโทรศัพท์ได้
สันหนึ่ง
สิได้พูดสลาวกับสิได้ประเทศลาวกัน
ช่วงนี้
ที่ทางหลัง
ตอนนี้อันนี้
แล้วก็ขึ้นเลยอยู่
นี่อันเป็นระเบิด
กินกินไปตลอดได้
เบาหวานขึ้น
ถึงก่อน จะว่าสั่งนี่
นั่นแหละ ตั้งค่า
ลิ้นสิออกมันสิออกทั้งก้น
มีหัวได้เด้ไปบ่รอด
โอ้สันครับ
ที่ว่าบ่ทันดอกสัน
แม่นบ่
ธรรมดาบ่ ตัวนึกได้บ่ ตามเยอรมันเนาะเดี๋ยวบ่
เป็น103โอ้103อยู่นี่ตัวนี่นะคือ103นี่นะ นี่เนาะ
เพื่อจะฮอดเจ้าขันบาท700
โอ้กำลังสั่นที่ซองเท่านั้นได้ไม่ใช่ก็น่า
ลงนะ
เจ็ดสั้น
ประมาณ7สั้น
เป็นอะไรก็เป็นแล้วสู่ตายเลย
เออมาหากันนอนโอ้ยังลายคนอยู่ต้น
ไม่ใช่สงขายามาขอแก้ว
พวกเขาที่ต้นผู้ใหญ่ผ้าบ่
มาลายเลยคนมาลายเลยคนไหน
บ่ยากดอกเขามีน้ำแล้วรอดเลยจังได๋ก็ได้ มีน้ำขวดบ่ยากจักดีแต่มีน้ำขวด โอ้เลยปวดขานี่
ครับมื้อนี้มาพูดทอกครับพี่น้อง
เออตันเนี่ยเราบ่
เมื่อยเมื่อยเมื่อยครับ วันนี้ท่าไว้อยู่บ่
โอ้
ไหวบ่
ไว้ก็สิบื้นขึ้นนี่ละ
แม่นบ่ โอ้เมื่อยครับพี่น้องเมื่อย
เมื่อย
ภูทอกครับ จังหวัดบึงกาฬครับ สันขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
โอ้สั่นไปเรื่อยๆ
ง่วย
สั่นไปสั่นช่องมาเยอะ
อันนี้สั่นซองอยู่เป็น
ไปชุดเลยแหละ
จับเจ้าใช่ไหม นี่
เดี๋ยวจังว่าอยู่เลย
จับเจ้าอยู่บ่พ่อใหญ่ทางแล้วว่ากันอยู่
เฮ้ย
มาสนุมันกันนี่เลย
เออกักกันอยู่
แต่จะสูถอนน่ะ
พ่อใหญ่ทั้งพ่อใหญ่ว่า
สารมาน
มาเดี๋ยวจะโชว์
อำนาจเนาะ
ถีบดอกแม่นดอก
เวสนมันนะโอ้
ให้กูไป ไปโซนนู่นน่ะ ไปคนละที่
เพอเลิงเนาะ
เราอยู่เรื่องบ่ โอ้ยเรื่องกับไกลดอก
ไปกันเลย
70-80 โลนี่แหละ
เนาะครับช่วงที่กำลังขึ้นมาฮอดชั้น2ครับ เขาก็สิขึ้นชั้น3ต่อครับ เมื่อยเมื่อยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ฮะ
ครับผมแม่โคขึ้นมาเฮ็ดคนถูกเอาหวยคนนี่แล้วเฮ็ดเนาะ โอ้ย
โอ้ เขาลาดรถได้นี่ ลากขึ้นชั้น4ได้นี่ ตามจริงชั้น3อยู่พุ่นได้ ชั้น3นะ เขาลากขึ้นชั้น4เลย
เราไปพูดกันงูก็มา มันก็เวียนขึ้นได้อยู่ตัวมาเวียนไปพูดเวียน
ได้ ได้
หายยังเสียเลย ไม่เห็นหายเลย ซอยหายเสีย เป็นประดงแล้ว
ก้นออกเลย นะครับพี่น้องนี่โอ้ นั่งถาตาให้เขาก่อน
เขาเฮ็ดใหม่ในบันไดเนาะ
เฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่
เห็นได
โอ้เรื่องสามบาท
ฮะ
เรื่องสามผมนี่
เขาขึ้นชั้น4เขาลัดขึ้นชั้น4ได้ชั้น3อยู่ข้างถูก
บ่
ลัดขึ้นชั้น4ไปผมสุดมันสุดแล้วนะ พี่มันต้องขึ้นตัวพี่พี่ยังฮะ
ไหนพี่พี่ขั้นขึ้น
บ่แม่นพี่ขึ้นพี่
เออ
ขึ้นพี่
หัวหน้าตัวเขาไปอย่างนี้
แม่นบ่
นี่นะบันไดขึ้นนี่อยู่
บ่ไปสินะ
บันไดขึ้นไป
ตาให้มาได้บ่ ตามมึงไหนมาผู้เดียวบ่ว่าซั่น
ถามอาจารย์
ทำเอาไว้แล้วทำเอาไว้แล้วพักได้
พักถึงก่อน
ไป ทำเอาไว้แล้วพักแล้ว
แล้วไปนางผักมาเถิงคนไปนางผักอุสลาเถิงคนไป
อยู่บ่ป้าดอกลงมาสู้เอาอยู่ดอก
เย็นอยู่เถิงนะ
บ่ปลานะไปนำกันนี่แหละ ไป
ถ่ายกล้องก่อนถ่ายกล้องก่อน
เมื่อไร
เบิ่งแรงอันนั้นนั่นใช่ใช่
เมื่อหน้าพาเที่ยวบ่ไปเมื่อเลยว่า
ที่แจ้งเขา119แล้วมาเอานี่ไปบ่ไหวน่ะ
ถามฝรั่งบ่ถามที่บ่ถามฝรั่งเนี่ย
เฮ้อ
ถามฝรั่ง
ฝรั่งเว้ยบอกฝรั่งหอดที่เปิดสิบคางเว้ยหมอ
วัด ฝรั่งคือวัดที่ข้าได้
เออ
ฝรั่งบ่
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่
โอ้หางผึ่งทั้งถึง
เออเอาคนก็อยู่มัน
ไปช่วงมันเลย ถึงลงเนี่ยน่ะ ไม่ได้ผ่านหรอก
พี่น้อง นี่ครับเป็นโพรงลงไต่เนี่ยนี่ หนาเงินพี่น้อง พอดีห้อมกับกว้างประมาณ80 เซน ทางขึ้นภูทอกสั้น4ครับ
ใช่มา
ได้ตกแต่งเรื่อง
มาแต่ไหนครับ
โอ้ครับโอ้ครับไม่เอาเนาะ
ถามแล้ว ถามแต่คนเดียวครับ ครับผมอยู่
ไปใส่มาสิ
ตอบได้เลยครับ
ยามพ้นขึ้นภูนี่มันจังคักปูลุงมันจังเคี้ยวนี่คือแบบที่มัน
เคี้ยวเคี้ยวคนขึ้นได้คนหน่อยคือขึ้นนะพล มันเสียว เสียวบงกองอยู่น้ำมันน้ำมัน
เรียกว่าพัทยาที่เว้ยนี่เนี่ย สกายวอล์ก
คูณ
เบิ่งเขาขึ้นไปเน็บสังกะสีเสียหมดแล้วนะ เขาเจาะสอดสังกะสี
เลยเนาะ
เหรอ
ขึ้นบันไดเหล็กบันได
มันได้ขึ้นยากเขาบ่ลังล้านพุ่นเด้อ
นั่งร้านจะสิไปตั้งซ้าย
ตั้งให้เฮ็ดได้ชนะ
นั่งร้านเล็กคือว่าแล้ว
โอ้ย ว่าเจาะเป็นหืบไปแล้วสังกะสีสอดเขาปูนยาบานนี้ ดูความสามารถเขาจะเฮ็ดนะมุกคนนะ
ชิงทองยวนต้นยวน
สัตว์คือเขายังบ่ขึ้นในสัตว์ตัวนี้เนาะ
มั้ง
เอามันยังมันมาหอดตัวที่บ่ หมอเคยไปทางอย่างนี้จ้ะนะ อย่างหลอกเงิน ผมกดน้ำไม่ใช้น้ำด้วยน้ำมันย่อยลงมานี่บ่ รู้ว่าน้ำดันมาถล่มบ่ดันมาถล่มคุณบ่ น้ำย่อยลงมาถล่มหินเนาะ
เนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้เขายังอยู่สั้น4ครับ สั้น4สิไปสั้น5ครับ เขาก็สิย่างทั้ง อันนี้สุกรเนาะครับพี่น้องทางดินสุกรประธานจะไป เดินทาง หน้า
ขึ้นยาก
ย่านและ
มันหินก้อย
หินก่อน
หินมันก้อย นี่แหละนี่มันขัวออกสิแล้วนี่มันบ่จับ เทื่อน้อยเทื่อหลายก็ออกมาเรื่อยเลยนี่ แต่ว่าหินนะแถวอันส่งเขาขาดเขาขืนมันเป็นแบบนี้ล่ะ มาเขาใส่ตะไคร้เขาใส่ตะไคร้
เขาคายยิงปูน
ตายคุ้มมา มันสิมีคนรุ่นเก่าคนตะกี้อยู่แล้ว สร้างเป็นคือสร้างเฮือนหินเฮือนเดินนำ
ไป เอาพี่
มีคน
สกายวอล์ก เนาะครับพี่น้องวิวงามงามครับ พี่เด้อบ่พี่เด้อบ่พี่เด้อ มาพี่ชุก่อน เนาะครับพี่น้อง ครับ
แม่น้ำอ้อมๆเลยพี่น้องพูดเลยนี่
ไป
เจ้าก็โคตรไปที่สองนะ
ตั้งที่นี้ผู้เฮ็ดได้ผู้
แม่น
มาตอนอากาศเย็นมาพี่น้องหน้าหนาว มามันมีแดด อากาศร้อนพี่น้อง33องศาเหมือนร้อนเป็นร้อนเลย พูดออกพี่น้อง
อาจจะย่างก่อนลุง
พี่น้อง เกิดธรรมชาติพี่น้องเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ
เนี่ยมันมีคน
เดียว
ธรรมชาติสร้าง
สิเฮ็ดบ่
เออ
มันบ่มีคนสิเฮ็ดนะ
แล้วบ่เล็กนี่แม่
เออแม่นเนาะ
ไปเจาะหินเจาะหยังสอดหินเล็กเขาไปเลยยิ่งผูกยิ่งหยังคุณน่ะผมเฮ็ด แล้วก็ลุ่มไปแล้วมันบางใหม่เนี่ยมันยังอันบ่คนใดมันบ่เที่ยวคนใด
เบิ่งแล้วสวดคาถาเราได้ยัง ว่าหอดจะเถื่อ
กล้าขึ้นอยู่บนเทิง โอ้กล้าได้เลย
งานมัน
บ่ค้างเขาใส่แต่เวลาโตขายุค้างอันนี้ค้างมาสองโตเท่านั้น
อันนี้บ่อยู่เทิงอ่ะ
เออเกิดว่าค้างหักตัวหนึงกัน
เอ้า โอ้มัน
ห่วย
มัน
บ่มึงค้างมันน่ะนั่นน่ะ
โอ้ยปู่ตาเรารักษาศาสนา
เออก็แม่นอยู่ดอกหว่า
เราก็เรียก
ฮักก็มันก็สิข้าง
มันก็สิเสือคนตัวเพิ่นน่ะเฮ็ดได้เนาะ
บ่น่าจะฮักมันก็สิข้างมาอยู่นี่เนาะนี่เนาะ
ต่างกัน
บริเวณชั้น6ครับชั้น6
คนย่างเป็นเกีย
คืออยากวืบวืบวาบวาบว่ะ
งานอันนี้คืออะไรเดี๋ยวนี้ ว่าเพื่อนขึ้นมาอยากไปบินไปเวียนนะ มันอื่นนะอยากไปบินไปเวียนนะเดี๋ยวนี้
ไม่คืออยากติ้งอยากเติ้ง
ไม่ก็คันแดงอยู่คือใครอยู่ได้ อันนี้คนจุดผู้จิกดอกแล้ว
ไม่
คล้ายๆจะว่าเป็นไม้เนื้อแข็งไม้แดงไม้ดูเท่านั้นนี่ ถ้าเป็นไม้กุ้งไม้พอกแล้วโอ้ย
ไม่มองดำ
นี่คือชั้น6ครับชั้น6
พนักงานเขาก็ถือค้อน ล็อกประจำได้เขาเจ้าก็ดีซ่อมแซม
มีเนาะ
วัดพระเจ้านะ
ลุงเขาก็ตรวจเบิ่งตัวใดบ่ดีเนาะ
รักษานะ เออเขาล็อกประจำกันได้กันได้
คันมันบ่ดีเขาก็เขียนไว้โลดเขตบ่ให้ผ่าน
เออแม่นตัว มวยยาดอก
ชำรุดเขาก็บอกว่าเลย
บ่เบิ่งแล้ว
รับตาอย่างก่อน
เอาย่างปิ้นหน้าขาพาพี่นะ
เป็นสัก
คุณยาทะ ปิ้นหน้าขาพาปิ้นหน้าขาพา
เออเขาพาเลยเดียวนี่
โอ้ ปิ้นหน้าขาพา
พาเลยเดียวนี่ บอกว่าใหม่ก็สิตอกกับบ่ตอกตะปูเดี๋ยวป้าไว้ซื้อได้นี่
เออปิ้นหน้า
ทางโบราณเว้า
ย่างย้องย้อง
ให้หันหน้าเขาพา
อืม
มันทึบบ่เรื่องอื่นหรอก
เออแม่นตัว
กล้องก็บ่ถ่ายดอก
ทำเสียวว่าง
มันก็จะจ่อหู
เอออย่าไปคุยอุ้ย
เออโอ้ย โอ้ยสร้างมันอันนึงคือ
โอ้ครับพี่น้อง มากระดอกกระเดียแท้ครับ ตุ้มต้อมเด้
ไปไปไป
โอ้ โอ้มีแหงเด้
ใช้ทางเขาเมื่อคุณบ่
อุ้ย
โยกกระโดดไปนะ
ไปย่างก่อน
เอาแนวเนี่ยบัตรได้ไหม
จับไปก่อน
พูดด้วยเด้มันสิเกิด
ใครโดดเดี๋ยวพักผ่อนแล้ว เสาปวดขา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ่แม่นนี่บ่สาง นี่แม่นตัวสางเห็นบ่ แม่นสางซุมนี่บ่
แม่น
เอาเนี่ยน้อยเนี่ย
ไป
ภาพนิดงามๆเนี่ย
บ่แม่นนะอันสางน้อยพูด
แค่ผม
ตัวสางนี่นั่นๆๆบ่เดี๋ยวนี้
มันตำหินเด้อ คอยย่างเด้อ
มัดเขาซ้ายก็บ่ทอเด้อ
อันตรายแน่ท่านพาสลบไปงูหามไปก็ดีกันนี่ผมไง
บ่ได้หาบ่ได้ย้อนลงสลิง ย้อนสลิงลงหมดแล้ว
โอ้คอยย่างแน่สุดเน้นไร
มันว่า
เพื่อนไปหมดเลยบอกว่า
ท่านหูสักกะซีขึ้นไปหน่อยใครอยู่
เที่ยวจะอ้อมพูด
ระวังสะพานลื่นเขาว่านะ
เนี่ยเจ้ายามผล ตัวนี้สะพานพังหมดแล้วพยายาม
ถ้ำผึ้งครับตอนนี้เราอยู่หน้าผาชั้น6ครับของภูทอกครับ ภูทอกกับชั้น6ครับ วันนี้เรามาอีกรอบเรามาขึ้นชั้น6ครับ เสียวครับเสียว เนาะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องสั้น7ก็บ่ได้ขึ้นดอกครับเฮาอยู่แต่ว่าสั้น6นี่แหละครับ เพราะว่ากับเป็นตาย่านครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไว้เพียงซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ
ไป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 อย่าถ่ายไร ไปนะเอาวิ่ง